เฮฮัชชา อยากดูรถม้าให้ไปลำปาง อยากดูคลองช้างให้ไปสุรินทร์ แต่ถ้าอยากดูสองอย่างให้ไปที่เขาดิน แต่ตอนนี้เขาดินไม่มีแล้วนะครับ นานๆทีจะได้มาถึงเมืองสุรินทร์ถิ่นเมืองช้าง แม้แต่ร้านกาแฟอำเภอปราสาท ยังมีช้างงาขาวออกมาต้อนรับตั้งสองเชือก น่ารักดี แต่ช่วงนี้บรรยากาศในร้านกาแฟจะตกแต่งเป็นต้นคริสต์มาส เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศเทศกาลที่นานาชาติต้องฉลอง ก็เป็นอะไรที่น่ารักดี แต่ก็น่าแปลกใจทำไมวันวิสาขบูชา ไม่มีต้นโพธิ์กับต้นผ้าป่ามาประดับร้านให้คนทำบุญ ใกล้ๆกับร้านกาแฟ มีร้านขายกระเป๋า เสื้อผ้า ตุ๊กตา และอื่นๆอีกมากมาย เป็นร้านกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักดี วันนี้เลยซื้อเสื้อตัวใหม่ให้เป็นของขวัญกับตัวเอง จะปีใหม่แล้วต้องหาของขวัญให้ตัวเองบ้าง ปีละครั้งก็ยังดี สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า Merry Christmas and Happy New Year กับทุกๆท่านนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆคนครับ
มาซื้อเสื้อที่อำเภอปราสาท สวยงามจับตา ร้านน่ารักมาก
Wow.